ใต้ใบไม้ กำลังออกครับ กำลังกินเลยดอกตูมๆ ดอกตูม ถ้ามื้ออื่นเฮามากะบานแล้วครับ ส่ำนี้กำลังแกงเลย บ่ทันอยากเคลียร์หลายครับ แต่ว่าฝนมันก็ตกอยู่เนาะ นะครับ เดี๋ยวมันก็ซุ่ม เดี๋ยวมันก็ออกมาอีกครับ ข้างใน มุดคักแท้ นี่แหละครับ การเก็บเห็ดนะครับ ว่าแต่มีเห็ดอะมุดอย่างเดียวครับ ลุย ลุยครับ ลุย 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 โอ้ กำลังออก เห็นบ่เนาะ งามครับ สองดอก เห็นบ่ครับ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง โอ้ ตาย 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 หลังจากเฮาพักยกแล้ว ลุยกันใหม่ครับ ดอกงามๆ เด้อ ดอกนี้ มาเด้อพี่น้อง มาดู ฝนเฮาก็มีเห็ดได้เก็บได้กินครับ โอ้ย พี่น้อง ไก่ก็มาเก็บนำกันเด้อครับเด้อ ลงมายัง ปีนไต่หน้าผา ขึ้นไปเอาพุ่น ปีนครับ ปีน ปีน พี่น้องเนาะ ปีนครับ ปีน โอ้ โอ้ ดอก น้อง อยู่นำหน้าผาไปครับ โอ้ หน้าผา ดอกจุ่มๆ กำลังกินครับ น้องน้องยังบ่ทันเบิดเหรอ โอ้ย อยู่เทิงอะ เฮาก็มีครับ โอ้ โอ้ คักคักคัก มาพ้อเห็ด ดม เอา ดม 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 ซอยพ่อหาเห็ดเร็วๆ คักคักน้อง ใต้ใบตอง โอ้ เหยียบ เกือบมันเหยียบ อยู่ข้างขานี่ เกือบมันเหยียบครับ ทางนี้ก็ มันตัดตีนก่อน ดอกกำลังกินเลย ครับ ออกจากป่านะ มาเข้าป่านี่จังครับ โอ้ หมาน หมานพี่น้อง โอ้ โอเคครับ ดอกเทิง มุดอีกสองดอก มุดอย่างเดียวครับ เก็บเห็ดมุดอย่างเดียวครับ น้องเห็นบ่ครับ พี่น้องเห็นบ่ เห็นนะครับ เม้นมาเด้อครับเด้อ นะครับ เบิ่งบ่ทั่วถึงครับ เห็นดอกใดก็เก็บบ่เบิดก็เม้นมาเด้อครับเด้อ โอ้ มันอยู่ใต้ใบไม้ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ใส่ถ้วยไปก่อน นี่อยู่ฮิมน้ำเลยพี่น้องเด้อ เกิดอยู่ฮิมน้ำเลยครับ น้ำมันท่วม ฝนมันตก โอ้ย ทุลักทุเล เอา เห็นบ่ เชื้ออะไร เบิ่งกันไปยาวๆ ครับ ชมกันไปยาวๆ เด้อพี่น้องนะ ถ้าผู้ใดมักในการเก็บเห็ดครับ โอ้ย พี่น้อง มันเปื้อน พี่น้องมัน โอ้ย โอ้ย โอ้ ดอก โอ้ ขึ้นนำเหง้าไม้ นี่ครับ เฮาจะตัดตีน เฮาจะเอาเชื้อมันไว้นำนะครับ บ่พี่น้องเห็นบ่ นี่ครับ อยู่ไหน เปิดแฮงอะ ถืกดอกมันครับ โอ้ งามงามพี่น้องเลย ดิ โอ้ ดอกนี้ฮิมน้ำเลยพี่น้อง เกิดที่ฮิมน้ำเลยครับ เห็นบ่ น้ำสิท่วมคอมันแล้ว พี่ อยู่ในหลืบในป่าพี่ ต้องเปิดหาครับ เห็นแต่ดอก ขายใส่เพิ่น เห็นแต่ดอกครับ เดี๋ยวน้ำมันก็ท่วมครับ หน้าฝนก็แบบนี้แหละครับ มาทันก็ได้กิน มาบ่ทันก็น้ำก็ท่วมเนาะ พี่น้องเนาะ ใส่ถ้วยอีกแล้วเนาะพี่น้อง มันต้องไต่ลงมานี่ครับ นะครับ ใส่กระป๋องมาไว้ เดี๋ยวนี้ไปเทใส่กระป๋อง เต็มถ้วยคือเก่าครับ กำลังงาม บ่ตายเลยครับเด้อ มันบ่ตายเด้อ พี่น้องบางคนว่าไข่เคียมัน ย่านเชื้อมันตาย บ่ตายเด้อครับ นะครับ แต่ว่าบริเวณพื้นนี้เพิ่นชื้นนะครับ นี่นะครับ มันบ่แห้งนะครับ เดี๋ยวยางมันอยู่ใกล้น้ำนะครับ มีแต่น้ำจะสิท่วมมันครับ ดอกกำลังกินครับ โอ้ เบิ่งพี่น้อง คานเข่าเอาเลย มันสีมันคล้ายๆ นะครับ มันคล้ายๆ นะครับ ต้องสังเกตดีๆ โอ้ โอ้ เบิ่ง ชุดนี้ครับ ตัดไว้ เฉือนไว้คือเก่า งามงาม มาแล้วพี่น้อง โอ้ ตัดหนามออกก่อนพี่น้องเอ้ย นี่เข้าไปเอาได้ครับ น้ำไหล ลองนะ เก็บครับ เก็บ เห็นบ่ โอ้ เชื้อมันหลายนี่ มันอยู่ใต้ใบไม้ครับ กำลังง้างแผ่นดินขึ้น กำลังง้างใบไม้ขึ้น ดอกกำลังพอกิน ถ้าบ่เคลียร์เฮาก็บ่เห็น บ่ตายครับ เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีก คันมีฝนตกมา เห็นบ่ มดก็หลาย แบ่งกันกินเด้อ มดเด้อ ปิดไว้ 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 เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีก เดี๋ยวมันรุ่นเฮาก็มาใหม่ โอ้ ได้ยินเสียงน้ำบ่พี่น้อง พรวดเลยครับ ดอกงามๆ เลย โอ้ ออกจากป่ามาแล้วครับ ฮ้อนหลายพี่น้องนะ โอ้ย หิวน้ำนะครับ น้ำมาเข้าไปนำกะกินเบิดครับ มันฮ้อน เข้าป่าหาเห็ดก็แบบนี้แหละครับ ตอนนี้เฮามาฮอดรถแล้ว เอามาเบิ่งผลงานกันนะครับ เห็ดในวันนี้นะครับ ตัดตีนมาเรียบร้อยนะครับ ได้เกือบผู้ละกระป๋องครับ ดอกตุ่มๆ แล้วกำลังกินเลย ครับ มากันสองคน กับหมาน้อยตัวหนึ่งครับ โอ้ย นี่ล่ะ กะม่วนครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาก็ ถ้า หรือไม่ก็ถ้าฝนมันลงอีกนะครับ เฮาก็สิออกมาหาอีกนะครับ ครับ คลิปนี้ก็สิพอไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ พักเซามีแฮงกันครับเนาะ นี่ก็ยาวเลยล่ะ พอได้ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำม่วนๆ นะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ นะครับ เดี๋ยวก็นั่นเฮาก็คันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมเม้นคอมเมนต์มาให้เบิ่งแหน่พี่น้องเด้อนะครับ อยู่จังหวัดใดก็เม้นมาครับ บ้านพี่น้องมีไปนะครับ จั่งพ้อกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า โอ้ย ลา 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 สิเป็นลมแล้วแม่บ้านพุ้น เอาละครับ นี่ก็หลายแล้ว